แฟรงกิ้นสไตล์รอยยิ้มของชีวิต เอ้ย วันนี้เจ็บใจมากเลย ไม่ได้ทำดี หัวใจมันสั่นและรัว แล้วเราเอาความดีนั้นไปทำอะไรกันนะ แล้วเราพอยื่นใจไปให้เขา เขาได้รับความดีของเราหรือเปล่า เราก็จะถามตัวเองอยู่แบบนี้บ่อยๆ หลายๆครั้งว่า เราไม่ได้ทำดี แต่เราอยากมอบความดี เราไม่ได้ทำใจ แต่เราอยากมอบความรัก ซึ่ง ให้ให้หยุดพักไปก่อนนะเรื่องนี้ หยุดพักกันเลย เอาเอาเอาเรื่องที่สำคัญกว่ามากขึ้นเข้ามาพูดคุยกันนะ เอาล่ะแฟรงค์ลองดู ใจเรามันอยู่กับตรงนี้ พอชีวิตเรา เคลื่อนไปข้างหน้า แล้วชีวิตเราก็สุขใจที่เป็นคนที่ยังไม่ได้ทำดี แต่พอเราได้มาถึงจุดชีวิตหนึ่งแล้ว ความดีนั้นที่เราบอกว่าเราไม่ได้ทำแต่เราลงมือทำมันก็อาจจะทำให้เราไปพบกับความไม่ดีก็ได้ เมื่อเราแหกปากโวยวายร้องถึงความดีร้องถึงคุณธรรมร้องถึงชีวิตร้องถึงสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต เราเพียงปรารถนาสิ่งนั้นว่าเราจะไม่ทำดีแล้วเราก็จะไม่ทำดีมันจริงๆ ถ้าเรากลับชีวิตมาได้อยากให้คุณกลับณตอนนี้ว่า เราอยากทำดีเพื่อทำดีจริงๆเราอยาก สร้างสรรค์ให้สิ่งนั้นเป็นความดีของเราจริงๆกลับมาลองถามตัวเองซิว่า หากเราทำดีแล้วเราควรทำดีเพื่อทำดีได้อย่างไร เราก็พลอยที่จะเห็นปัญหามากขึ้น หากชีวิตเรา ร่มจมลงเราก็มีความดีที่เป็นรากฐานให้เราสร้างชีวิตเรา มากยิ่งขึ้นให้เราสร้างชีวิตเราเป็นระดับระดับ ผมจะบอกว่า ผมได้ดูวิดีโอคลิปหนึ่งมาดีมากที่เขาบอกว่าระดับจิตของเราจะสูงส่งเพียงใดจะสูงถึงเพียงมนุษย์ถึงถึงสูงเพียงอินทรีย์ถึงสูงเพียงรากหญ้าและ สันตพืช แต่มันก็มีดีในแบบที่เราเคลื่อนระดับมันไปแต่นั้นก็ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะบินได้ไปถึงสูงในระดับที่สิ่งต่างๆที่จะทำได้ แต่เราพอให้ชีวิตเราสร้างมาตรฐานความดีให้ผลักดัน คนที่ มีความ เป็นหนึ่งเดียวหรือสัจธรรมที่จะเป็นความดีนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะทำดีไม่ได้ แต่เรามาลองดูซิว่าหากเราทำดีมากๆยิ่งขึ้นแล้ว เราก็เหมือนปรุงรสอาหารที่มันอร่อยอร่อยลงไปในคำสักคำที่เราได้เคี้ยว อาหารที่เราพอจะให้แก่ผู้ที่ร้องให้อาหารเราได้มากยิ่งขึ้น แต่ก็เป็นสิ่งที่ว่า หากเรามีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งขี่รถมาแล้วส่งเสียงให้ผม ผมเลยหันไปดู แต่ก็เป็นน้ำเล็กน้ำใจที่เขาอยากให้เรามีความสุขมาก แต่เราเข้าเรื่องกันมา เราพึงประสงค์ที่จะผลักคนดีให้ดีมากยิ่งขึ้น ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งว่า หากเราเริ่ม หากเราเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข ซื้อหนังสือนี้ผ่านได้ช่องล่างเลยนะ แต่เราก็เข้ามาเรื่องที่ว่า คนดีนั้นมักจะยึดถือธรรมไว้ในอก แต่เราพอเปลี่ยนให้ธรรมนั้นกลายเป็นที่ธรรมที่เราไม่ได้ยึดแต่ แต่เราให้ธรรมนั้นได้สร้างสรรค์ตัวมันเอง แต่เราก็มองดูธรรมอยู่นะ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้มองดูธรรมเลย แต่เรามองดูมันว่าธรรมนั้นก็คือเราพาเอาตัวเองเข้าไปหาธรรม แต่ไม่ใช่ธรรมเพื่อให้ธรรมนั้นมาหาเรา คิดอย่างนี้แหละครับ ก็ไม่แปลก ไม่มีผิด ไม่มีถูก แต่ผมก็ยังคิดว่าเรา เราควรเอาธรรมเข้ามาหาเรานะ แต่พอเราได้ใช้ชีวิตมามากๆ แล้วมันไม่ใช่เลย เราควรเอาตัวเองเข้าไปหาธรรม เหมือนพระอยู่ที่วัดไม่ได้บอกว่าสรรพสิ่งทั้งโลกนี้เป็นของท่าน แต่ท่านบอกว่าสรรพสิ่งของโลกนี้เรียนรู้จากธรรมที่เราเข้าไปหาสัจธรรมนั้น